สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับรถ BMW Series 7 นะครับผมรหัส E66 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 นะครับผมE6 คันนี้เนี่ย เป็น มีปัญหาเรื่องของไฟหน้าที่ไม่สว่างนะคือดูเผินๆเนี่ยเราจะเห็นว่าไฟหน้าเนี่ยของรถเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์มาจากโรงงานนะครับก็คือเป็นระบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon มาจากโรงงานนะครับผมแต่ว่าก็ยังมีปัญหาเรื่องของไฟหน้าที่ไม่สว่างนะครับผมวันนี้ลูกค้าก็นำรถเข้ามาเนี่ย ทำการอัปเกรดชุดไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับผม ส่วนชุดไฟหน้าไม่ได้ทำอะไรนะครับ ชุดไฟหน้าปล่อยไว้เดิมๆนะฮะวันนี้ทำโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกนะครับผมตัวนี้เป็นไฟตัดหมอก Bi-LED ครับเป็นตัวG40 นะครับผมก็ติดตั้งไว้อย่างสวยงามลงตัวเลย บอกเลยว่าไม่ง่าย <laughs> ทำไม่ง่ายเลยนะครับผมก็แต่ก็ต้องทำนะครับว่าลูกค้าเดินทางมาไกลนะมาจากโคราชนู่นแน่นะครับผมมาเพื่อทำไฟตัดหมอกนะฮะคือมีปัญหาเรื่องของไฟหน้าอย่างมากนะครับก็เลยต้องเลือกทำแล้วนะฮะต้องทำไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์เนี่ยเพื่อช่วยในการส่องสว่างนะครับก็ดูงานติดตั้งครับติดตั้งได้อย่างสวยงามลงตัวเลยนะครับผม เห็นไหม มาดูอีกข้างครับ อีกข้างครับนี่ก็ติดตั้งได้อย่างสวยงามลงตัวนะฮะดูดีดูสวยเลยนะครับผมถ้าดูเผินๆก็แทบดูไม่ออกเลยนะว่าทำตัดหมอกโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูห่างๆนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูแสงกันแต่รถคันนี้จะมีปัญหาเรื่องโช้คหลังมานิดนึงนะครับคือรถจะเอียงหน่อย แต่ก็ เป็นอุปสรรคในการทำไฟอยู่นะฮะดูแสงครับอันนี้คือแสงจากไฟตัดหมอกนะครับเห็นไหม ไฟตัดหมอกมีสูงต่ำในตัวด้วยนะครับนี่ไฟสูง ไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำเห็นไหมเดี๋ยวผมปิดไฟให้ดู ปิดไฟตัดหมอกตรงไหนเอ่ยตรงนี้ ทำไมไม่ใช่อ๋อนี่ปิดไฟตัดหมอกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดู อันนี้คือไฟหน้าของเขาครับ ไฟหน้าอันนี้คือไฟหน้า bi-xenon เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอเขาบูตก่อน พอบูตเสร็จแล้วนะฮะ บูตเสร็จแล้วผมจะเปิดไฟตัดหมอกครับ ไฟตัดหมอกเห็นไหมครับ ไฟตัดหมอกเข้มกว่าไฟหน้าอย่างเห็นได้ชัดคือกลืนแสงไฟหน้าไปเลยนะฮะดูพาไปดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมเห็นแสงไฟหน้าไหม แสงไฟหน้าก็เป็น Xenon เดิมนะครับอันนี้ข้างล่างเป็นแสงตัดหมอกเห็นไหมครับ กลืนได้อย่างเห็นชัดเจนนะฮะ แล้วก็ไฟตัดหมอกตัว G40 เนี่ยข้อดีของเขาคือคัตออฟมันเป็นแบบเหมือนไฟหน้าเลยมีเส้นตัดแบบไฟหน้าเลยเห็นไหมครับเป็นรูปตัว Z ดังนั้นก็หมดปัญหาเรื่องของการแยงตารถที่สวนมาอยู่แล้วนะครับเพราะเขาตัดฝั่งขวามาให้แล้วนะครับผมดังนั้นก็สบายใจได้นะฮะ มาดูโอเค กับ BM Series 7 นะครับ รหัส E660 <laughs> โอเค เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูไฟสูงตอนที่ผสมกันบ้าง โอเค นี่คือมีไฟหน้าด้วยไฟสูงครับ แต่ไฟหน้าเนี่ยเขาไม่ได้มีไฟสูงนะใช่ไหมผมก็ไม่น่าจะไม่มีไฟสูง ก็จะเป็นไฟสูงฮาโลเจนนะครับผม ที่ได้มากับไฟสูงทางไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับโอเคขออนุญาตปิดไฟหน้า นะครับผมปิดไฟตัดหมอกเลย ฟึบ โอเค เดี๋ยวเรามาดูงานติดตั้งกันแบบเพียวๆกันบ้าง นี่ครับก็ติดตั้งได้อย่างสวยงามลงตัวเลยเห็นไหมฮะ ดูแทบไม่ออกเลยว่าทำโปรเจคเตอร์ตัดหมอกมาแล้วนะครับผม นี่นะฮะ ดูอีกข้าง โอ้ เนี่ยครับ สวยเลยติดตั้งสวยๆก็แสงเข้มๆนะครับผมโอเค กับตัวนี้ฮะไฟตัดหมอก BI LED G40 ครับใน BM Series 7 นะฮะ E660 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 นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเรื่องของอัปเกรดไฟหน้านะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ ID Line กับลิงก์เพจของผมที่ท้ายวิดีโอนะฮะแล้วจะเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ